สวัสดีครับ วันนี้มีรถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูถูกๆ มานำเสนอสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับ 149,000 นะครับ Honda Jazz GE ปี 2010 นะครับ ตัว S เกียร์ออโต้นะครับ รถสวยใสนะครับ เดิมๆนะครับ ลงล้อแม็ก RE 30นะครับ เกียร์ออโต้ขับใช้งานปกตินะครับ ใช้น้ำมันล้วน เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีไม่ขาด แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ คันนี้รถขับดีนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกตินะครับ สามารถขับเดินทางไกลได้เลย สีขาวโรงงานเลยนะครับ 149,000 นะครับ ปี 2010 ราคาถูกสุดในตลาดนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เพื่อนๆ พี่ๆท่านใดนะครับกำลังหาอยู่นะครับ ลองดูนะครับ รถสวยใสรถเดิมๆเลยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ คุ้มๆนะครับ ราคาเบาๆแบบนี้ 149,000 ต่างจังหวัดมีบริการส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง7 มีจอ Android ให้พร้อมนะครับ เลขไมล์ 200,000 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์แท้ๆเลย เอกสารครบพร้อมโอน รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ สนใจติดต่อ 094-047-7970 นะครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง7 เครื่องเดิมๆ 1.5 i-VTEC นะครับเกียร์ออโต้ คุ้มๆนะครับ ราคาเบาๆแบบนี้ หายากแน่นอนนะครับ 149,000 โอเคครับผม ใครสนใจแอดมาคุยกันได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ลงเลย